พรหมพิศวาส ตอนที่สอง เมื่อประพลไฟเขียว อานนท์จึงเชิญปานตะวันกับตั้มมาคุยที่ร้านกาแฟใกล้กับที่ร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ ยื่นข้อเสนอให้เธอกับเพื่อน ลองเข้าไปทำงานที่บริษัทดู เพราะจากการออดิชั่นทั้งหมด วงของทั้งคู่น่าสนใจที่สุด คุณอานนท์รับได้จริงๆหรอคะ กับสิ่งที่ปานเป็น ได้สิครับ ถ้าไม่ได้ผมคงจะไม่มาเจรจากับคุณวันนี้แน่ แต่ปานเป็นทั้งเด็กแว้น เด็กเสี่ย แล้วก็แมวสาวยั่วสวาท ปานตะวันว่าพลางมองเหล่ประพล โธ่ ใครว่าคุณปานแบบนั้นล่ะครับ ปากหมาน่าดู ใช่ไหมไอ้พล อานนท์ประชดเพื่อนตนเอง ถ้าเลิกเป็นทั้งหมดนั้นได้ ฉันจะให้โอกาสเธอ ประพลมองปานตะวันอย่างรอคำตอบ เธอกลับบอกว่าขอคิดดูก่อน เขาไม่ไหวดูแคลนสงสัยเธอคงอยากเป็นแมวสาวยั่วสวัสดเหมือนเดิม ตั้มไม่พอใจที่เขาพูดจาไม่ให้เกียรติเธอ พรานจะมีเรื่องกัน ปานตะวันร้องห้ามตั้มไว้ ก่อนจะรีบตัดบท ขอบคุณทั้งคู่ที่ให้โอกาส แล้วขอตัวก่อน เพราะรู้ว่าขืนอยู่นานกว่านี้ ตั้มกับประพลได้เปิดศึกกำปั้นกันแน่ ประพลหงุดหงิดมาก ก็ดี ในเมื่อฉันให้โอกาสพวกเธอ แต่พวกเธอไม่สนใจก็ตาม เจอคำพูดแค่นี้ก็ปอดแหกซะแล้วอ่อน ตั้มฉุนขาจะเข้าไปเอาเรื่อง ปานตะวันดึงมือเขาไว้ มองตามประพลที่เดินจากไปไม่รู้จะเอายังไงดี ระหว่างมาตามทางเดินในห้าง ตั้มอดบ่นไม่ได้ว่าเสียดาย เพราะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มากันง่ายๆ ปานตะวันก็เสียดายเช่นกัน แต่จะให้ทำงานกับประพลที่มีอคติกับเราคงไปไม่รอด มันก็จริง ตั้มก็ไม่ชอบหน้าหมอนั่นหรอก แต่คุณอานนท์เขาก็ดีนะ น่าจะทำงานกันได้ แต่ตั้มก็รู้ ปานยังเลิกทำงานที่เล้าตอนนี้ไม่ได้ ตั้มเหมือนคิดอะไรบางอย่างออก หันไปทางร้านกาแฟที่อานนท์นั่งอยู่ โกหกเธอว่าปวดท้อง ขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่ ขอให้เธอรออยู่ตรงนี้ แล้วแอบกลับไปหาอานนท์ เล่าเหตุผลที่ปานตะวันยังออกจากเล้าแห่งนั้นไม่ได้ เพราะถ้าลาออกก็จะไม่มีรายได้ จะไปสมัครเล่นดนตรีที่อื่นก็ไม่ได้ เนื่องจากกีตาร์พังยังไม่มีเงินซื้อ ถ้าเขาพอมีทางช่วยให้เธอมีรายได้ เธอคงไม่ปฏิเสธ อานนท์แปลกใจ ทำไมเธอไม่บอกเรื่องนี้กับเขาตรงๆ ปานคงไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องพวกนี้ของเขา เพราะเขาถือว่ามันคือปัญหาที่เขาจะต้องจัดการเอง งั้นไม่เป็นไร ผมจัดการเอง ขณะที่สถานการณ์ของปานตะวันคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ทวีศักดิ์จอมเจ้าเล่ห์รู้ว่าปานตะวันเป็นลูกของจันทนี ก็คิดจะใช้จันทนีเป็นเครื่องมือ ครั้งก่อนๆ เขายอมให้เธอยืมเงินจากบ่อนแค่หมื่นเดียว มาคราวนี้เขาให้เธอยืม เงินถึงสองแสนบาทโดยหลอกว่ามีเมื่อไหร่ค่อยใช้ในเวลาไม่กี่นาทีเธอผลาญเงินหมดไปกับการพนันด้วยความช่วยเหลือจากอานนท์ทำให้วงเกลอได้งานในผับแห่งใหม่ซึ่งมีกีตาร์ให้ยืมเล่นได้นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่าหากเธอมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายทางบริษัทของเขายินดี support ให้ก่อนพอมีรายได้แล้วค่อยหักจากตรงนั้นในเมื่อทุกอย่างลงตัวปานตะวันจึงรับข้อเสนอของเขารวมทั้งจะเลิกทำงานที่เล้าอีกด้วย อานนท์มาหาประพลที่ห้องทำงานแต่เช้าเพื่อแจ้งข่าวดีว่าปานตะวันรับปากแล้วว่าจะเลิกทำงานที่เล้านั้นประพลขอให้เธอทำได้จริงอย่างที่เขาพูดอานนท์ยืนยัน ว่าจริงแท้แน่นอนให้เพื่อนคอยดูกันแล้วกัน ฉันมาบอกแกแค่นี้แหละแกจะได้เลิกติดใจเรื่องการเป็นแมวสาวยั่วสวาทของคุณปานสักที บอกตามตรงฉันไม่เคยไว้ใจผู้หญิงประเภทนี้ แล้วแกจะเปลี่ยนใจถ้าได้รู้จักคุณปานมากกว่านี้อานนท์เสร็จธุระก็กลับออกไปปณิตาแอบฟังอยู่รีบเดินตามเขาจนทันต่อว่าเขาที่ยังยุให้พี่พลเลือกเด็กคนนั้นอยู่อีกหรอเขาไม่เห็นจะมีอะไรเสียหายตรงไหนเธอเถียงคอเป็นเอ็นจะไม่เสียหายได้อย่างไรในเมื่อเด็กคนนั้นเคยเป็นนักร้องในเล้าเที่ยวเต้นยั่วผู้ชายอานนท์แปลกใจเธอรู้เรื่องปานตะวันได้อย่างไรหรือว่าแอบฟังเขาคุยกับประพล ไม่ต้องแอบหรอกค่ะเขาลือกันไปทั้งบริษัทแล้วแล้วนี้ก็จะไม่ยอมให้พี่พลเอาเด็กคนนั้นมาแทนที่ซาร่า ในเวลาไล่เลี่ยกันระหว่างที่ปานตะวันกำลังคุยกับปัทมาเรื่องให้กลับไปเรียนหนังสือแทนที่จะเที่ยวเตร่ไปวันๆมีเสียงจันทนีร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากหน้าบ้านสองสาวรีบวิ่งไปดูเห็นแม่กำลังถูกหัวหน้านักเลงคุมบ่อนตบคว่ำไปบนโซฟาปานตะวันปราดเข้าไปห้ามถูกหัวหน้านักเลงผลักกระเด็นสมุนร้องห้ามแทบไม่ทัน ใจเย็นๆพี่อีนี่เจ็บขึ้นมานายได้เล่นงานเราตายเลย ปัทมารีบดึงมือจันทนีมาหลบปานตะวันชี้หน้าผู้นักเลงว่าต้องการอะไรหัวหน้านักเลงแค่มาทวงหนี้ที่แม่ของเธอติดเจ้านายของเขาและพยักพเยิดให้สมุนเข้าไปจับตัวจันทนีปัทมาพยายามยื้อยุดแม่ไว้แต่สู้แรงพวกมันไม่ได้ถูกผลักหงายหลัง ปานตะวันต้องเข้าไปประคองน้องไว้ แม่ฉันติดพวกแกเท่าไหร่ฉันจะหามาคืน คราวนี้จันทนีติดเงินบ่อนพนันถึงสองแสนบาทแถมทวีศักดิ์ยังให้หัวหน้านักเลงกำชับว่าต้องหาเงินมาใช้หนี้ภายในสามวันถึงจะคืนตัวจันทนีให้ถ้าหาเงินไม่ได้ปานตะวันต้องเอาตัวมาแลกจากนั้นพวกนักเลงลากตัวจันทนีออกจากบ้านปัทมารีบวิ่งตามแต่ไม่ทัน พวกมันลากท่านขึ้นรถขับออกไปเสียก่อน ครู่ต่อมาปัทมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จจะออกจากบ้าน ปานตะวันที่นั่งหน้าเครียดหันไปเห็นก็ร้องถามว่าจะไปไหน เธอจะไปหาเงินมาช่วยแม่ จะให้มานั่งหน้าบื้อแบบพี่คงทำไม่ได้ ปานตะวันรีบคว้าตัวเธอไว้ ซักว่าจะไปเอาเงินมาจากไหนเยอะขนาดนั้น เธอคุยโวว่ามีวิธีของเธอก็แล้วกัน ปานตะวันขอร้องถ้าจะหาเงินด้วยวิธีผิดๆ อย่าได้คิดทำเด็ดขาด ปัทมาสวนทันทีจะหาเงินมาด้วยวิธีไหนมันก็เรื่องของเธอ พี่จะมาห้ามทำไม อีกอย่างนั่นแม่ของเธอไม่ใช่แม่ของพี่ ดังนั้นพี่ไม่ต้องสนใจก็ได้ ปานตะวันยืนยันว่าท่านก็เป็นแม่ของตนเหมือนกัน ถึงอย่างไรตนก็ต้องหาวิธีช่วยท่านอยู่แล้ว งั้นพี่ก็ใช้วิธีของพี่ ปัดก็จะใช้วิธีของปัด ครั้งนี้ปัดจะเป็นคนช่วยแม่เอง ไม่ใช่พี่ ปัดมันไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงกันว่าใครจะช่วย แต่เราต้องช่วยกัน แล้วพี่ก็ไม่อยากให้ปัดคิดทำอะไรสั้นๆปานตะวันวิงวอน ปัทมาไม่สนใจเดินออกจากบ้านไปเลย เธอได้แต่มองตามกลุ้มใจ ตั้มเดินมาส่ง ปานตะวันที่หน้าร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ เห็นเธอยังหน้าเคร่งเครียดเรื่องจันทนี ปลอบว่าไม่ต้องคิดมาก เขาจะหาทางช่วยเธอเอง เธอสงสัยเขาจะช่วยอย่างไร ตั้มมีวิธีของตั้มก็แล้วกัน เราจะช่วยกัน ตั้มพูดจบ จับมือปานตะวันประหนึ่งเป็นการให้สัญญา เธอจับมือเขากลับ ทั้งคู่ต่างยิ้มให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นจังหวะเดียวกับปณิตาเดินเลี้ยวหัวมุมตึกมากับประพล กำลังจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งนั้น พอดีเห็นภาพทั้งคู่จับมือกัน สะกิดให้ประพลดู ในที่สาธารณะยังกล้ามาพรอดรักแบบไม่อายสายตาใคร แบบนี้ถ้าพี่พลให้มาเป็นนักร้องในสังกัด สงสัยจะมีแต่ข่าวเช้าไม่หยุดแน่ ปณิตาใส่ไฟเป็นชุด ประพลหมดอารมณ์กินข้าวทันที บอกเธอว่าไม่หิวแล้วหันหลังกลับ ปณิตาพอเดาออกว่าเขาหงุดหงิดที่เจอปานตะวันกระหนุ่งกระหนิงอยู่กับชายอื่น รีบตามไปถามว่าเป็นอะไร หรือว่าหงุดหงิดเพราะเห็นเด็กนั่นกับแฟน เขาปฏิเสธว่าเปล่า แต่ปณิตาไม่เชื่อ ถ้าพี่พลไม่ได้หงุดหงิดเพราะเด็กนั่นก็กลับไปกินข้าวกับนิที่ร้านนั้นสิคะ ปณิตามองประพลอย่างจับผิด ครู่ต่อมาประพลกับปณิตาเข้ามานั่งในร้านอาหารร้านนั้น ปานตะวันเดินเอาเมนูมาให้ พอเห็นว่าเป็นทั้งคู่ก็หน้าเจื่อนไปเล็กน้อย ก่อนยิ้มแย้มให้เหมือนเป็นปกติ ปณิตาชิงชังปานตะวันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งเห็นว่าประพลท่าทางมีใจให้ก็ยิ่งเหม็นขี้หน้า เลยหาทางกลั่นแกล้ง สั่งให้เธอรินน้ำให้แล้วปัดแก้วน้ำหก จากนั้นก็โวยวายว่าเธอซุ่มซ่าม ทำให้ตนเองเปียก สั่งให้ตามผู้จัดการร้านมาเคลียร์ ประพลขอร้องให้ใจเย็นๆ ปณิตาก็ไม่ฟัง พี่พลคะ นี่ขนาดริมน้ำยังเซ่อซ่า พี่พลว่าถ้าต้องมาทำงานกับเรา มันจะไม่แย่หรอคะ พี่ว่าเนี่ยไปเข้าห้องน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เรียบร้อยก่อนไหม ปณิตาลุกขึ้นผลักปานตะวันที่กำลังเช็ดโต๊ะจนเซ แต่เธอไม่ได้ตอบโต้อะไรพยายามระงับความโกรธแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายจงใจหาเรื่องบอกประพลถ้ายังไม่สั่งอะไรเธอขอตัวก่อนแล้วขยับจะไปเขาร้องเรียกถามไว้ว่าทำไมยังไม่เข้าไปที่บริษัทของเขาแล้วเนี่ยลาออกจากเรานั้นหรือยังเธอส่ายหน้ายังไม่ได้ลาออกเขาไม่พอใจมากสั่งให้ไปลาออกให้เรียบร้อยภายในวันนี้แล้วให้เข้าไปหาเขาที่บริษัทเธอคงทำอย่างนั้นไม่ได้เขาอยากรู้เหตุผล ขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องส่วนตัว ประพลยิ่งโกรธยื่นคำขาดถ้าวันนี้เธอยังไม่ลาออกจากเราเขาคงไม่ให้โอกาสเธออีกแล้วเธอยังลาออกตอนนี้ไม่ได้แต่ไม่รู้จะบอกเขาอย่างไรได้แต่บอกเขาว่าแล้วแต่เขาจะพิจารณาก็แล้วกันและหากเขายังไม่สั่งอาหารเธอขอตัวก่อนประพลตวาดลั่นว่าขอสั่งให้เธอลาออกจากที่นั่นเสียงแผดแปดหลอดของเขาทำเอาคนในร้านหันมามองปานตะวันเข้าไปหาเขาพูดเสียงเบาได้ยินแค่สองคนว่าที่นี่ร้านอาหารอย่ามาสร้างเรื่องวุ่นวาย ทำไมอายเหรอและที่ไปเป็นเด็กเสี่ยไม่อายบ้างเหรอประพลกระซิบตอบปานตะวันเริ่มเดือดปุดๆแต่พยายามข่มเอาไว้ปณิตากลับมาเห็นทั้งคู่ใกล้ชิดกันไม่พอใจถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะพี่ว่าเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่าเด็กเสิร์ฟร้านนี้เซ่อซ่าอย่างที่นี้บอกจริงๆพูดกับปณิตาจบประพลหันมากระซิบกับปานตะวันว่าอย่าลืมที่เขาสั่งและเดินจูงมือปณิตาออกจากร้านปานตะวันมองตามเหนื่อยใจ ในร้านอาหารอีกแห่งไม่ห่างจากร้านเดิมนักปณิตายังคาใจไม่หายคาดคั้นประพลติดใจอะไรปานตะวันนักหนาถึงตื้อจะให้มาเป็นศิลปินในสังกัดเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ตื้อแต่ไม่อยากมีปัญหากับอานนท์ มีปัญหากับพี่นนท์เรื่องอะไรคะถ้าพี่พลไม่เอาพี่นนท์ก็ต้องยอมพี่พลอยู่แล้ว มันเป็นค่ายของพี่กับไอ้นนท์พี่ก็ต้องฟังมันบ้าง ข้ออ้างของพี่ฟังไม่ขึ้นเลยนะคะถ้าพี่เห็นแก่งานจริงก็ต้องตัดเด็กนั้นทิ้งเพราะมันจะทำให้ภาพลักษณ์บริษัทเสียหายนี่ว่านี่พูดมีเหตุผลที่สุดแล้วนะคะนี่ไม่อยากเจอข่าวว่าค่ายเราเอาผู้หญิงขายตัวมาเป็นนักร้องปณิตาจ้องประพลเขม็งแต่เขาเสก้มหน้าก้มตากินอาหารไม่กล้าสบตาด้วย เพื่อช่วยปานตะวันหาเงินใช้หนี้พนันแทนแม่ตั้มตัดใจเอามอเตอร์ไซค์สุดรักสุดหวงไปขายให้เจ้าของอู่รถในเงินมา สามหมื่นห้าพัน บาทรอจนเล่นดนตรีที่ผับเสร็จจึงค่อยเอาเงินก้อนนี้ให้เธอเกรงใจเขาสุดๆเพราะรู้ว่าเขารักรถคันนี้มากเขายอมรับว่าใช่แต่เขารักเธอมากกว่ามันเธอถึงกับอึ้งที่เขาสารภาพรักต่อหน้าเขาเห็นเธอลังเลจึงคะยั้นคะยอให้รับเงินไว้เพราะถึงอย่างไงเขาก็ขายรถไปแล้ว งั้นถ้าจบเรื่องแล้ว ปานจะหาเงินมาคืนให้นะ ปานตะวันพูดจบรับเงินจากตั้ม เดี่ยวหยิบเงินของตนเองออกมาให้เธอเช่นกัน รวมกับของตั้มทำให้ยอดเงินอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาท เอาเป็นว่าเราก็ต้องหาอีกแสนหก ยังไงฉันจะลองยืมหลวงตาดูเผื่อท่านจะช่วย ขอบใจนะเดี่ยว แต่นั่นเงินทำบุญ ปานยังไม่อยากตกนรกตอนนี้ เดี่ยวกลุ้มแทน และนี่เราจะไปหาเงินอีกแสนหกหมื่นบาทจากไหน หรือจะยืมจากอานนท์ ปานตะวันเกรงใจเขา เพราะรบกวนเขามาเยอะแล้ว เธอจะลองเบิกเงินจากที่ร้านอาหารกับที่เล้าดู ไม่ได้มีแค่ปานตะวัน ตั้มและเดี่ยวที่ช่วยกันหาเงินมาใช้หนี้แทนจันทนี ปัทมาเองก็พยายามหาเงินเช่นกัน โดยทำหน้าที่สกอยซ้อนท้ายตี แข่งมอเตอร์ไซค์ที่มีเดิมพันสูง มอเตอร์ไซค์ยังแข่งไม่ถึงครึ่งทางเจอตำรวจดักรออยู่ ตีรีบขี่รถหนี แต่ไม่รอด ถูกตำรวจตามไปรวบตัวไว้ได้เงินที่ตั้มกับเดี่ยวอุตส่าห์หามาให้กลับต้องเอาไปประกันตัวปัทมาจนหมด ปานตะวันเล่นงานน้องยกใหญ่ที่ทำอะไรไม่รู้จักคิด ถ้าเกิดรถล้มแล้วเป็นอะไรขึ้นมาแม่จะเสียใจแค่ไหน ปัดจะเป็นอะไรก็ไม่มีใครเสียใจหรอก แม่เคยสนใจปัดที่ไหน พอปัดจะทำอะไรดีๆช่วยแม่บ้าง พี่ก็ห้ามห้ามห้าม มันทุกอย่าง แล้วพี่จะทำไง พี่บอกสิ ถ้าไม่มีเงินขึ้นมาจริงๆ พี่กล้าที่จะเอาตัวไปแลกให้ไอ้ทวีศักดิ์นั่นไหมล่ะปัทมาเห็นปานตะวันเอาแต่นิ่งเงียบ ก็เลยอาสาจะเอาตัวไปแลกกับหนี้ของแม่เอง ปานตะวันไม่ได้อยากให้เธอต้องไปถึงขั้นนั้น ปัทมาโวยแค่เสียตัวเพื่อช่วยแม่ทำไมพี่ถึงทำไม่ได้ พอได้แล้วปัด ทุกวันนี้พี่ปานเขาก็มีปัญหามากพอแล้ว เมื่อไหร่จะเลิกสร้างปัญหา ตั้มโวยกลับ เออ ปัดมันตัวปัญหา ส่วนพี่ปานทำอะไรก็ดี มีแต่คนเข้าข้าง ปัดมันไม่ดีเอง พอใจหรือยังปัทมาประชดจบผลักไปทั้งน้ำตาไม่สนใจเสียงเรียกให้กลับมาก่อนของพี่สาว เดี๋ยวอาสาจะไปตามเธอ เดี๋ยวอาสาจะไปตามเธอเอง แล้ววิ่งปรุดไป ปัทมาทำตามที่ลั่นวาจาไว้ ไปเสนอตัวให้ทวีศักดิ์เพื่อแลกกับหนี้พนันของแม่ โดยมีเดี่ยวตามไปด้วย พอเขารู้ว่าเธอจะทำอะไรพยายามดึงตัวเธอกลับ แต่เธอไม่ยอม ปัดมือเขาออก ทวีศักดิ์มองเธออย่างพิจารณาใจกล้าไม่เบาเลยนะ ถ้าพี่สาวเธอกล้าแบบนี้บ้างก็คงจะดี ไม่ใช่เธอไม่สวยไม่น่ารัก แต่ไม่ใช่สเปคฉัน ฉันไม่อยากได้เธอ ฉันอยากได้พี่สาวเธอมากกว่า ทวีศักดิ์ผลักปัทมาออกห่างอย่างไม่ใยดี แล้วเรียกนักเลงมาเอาตัวเธอออกไป นักเลงรับคำลากแขนเธอกับเดี่ยว เอาไปเหวี่ยงไว้หน้าบ่อน เธอเจ็บใจมาก ตนเองไม่ดีตรงไหน ทำไมถึงมีแต่คนอยากได้แต่พี่ปานยิ่งคิดก็ยิ่งน้อยใจ ทำไมตนเองถึงไม่เป็นที่ต้องการของใครๆ แล้วเดินไปรอรถเมล์ที่ป้าย เดี๋ยวตามมาอาสาจะนั่งรถเมล์ไปส่ง ไม่เป็นไร ปัดไม่ใช่คนสำคัญ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาสนใจ เฮ้อ สำคัญไม่สำคัญ พี่ก็ต้องไปส่ง มันดึกแล้ว เดี๋ยวพูดไม่ทันขาดคำ มีจิ๊กโก๋สองคนเดินมานั่งใกล้ๆ มองปัทมาสายตาเหินๆ ถามเธอจะไปไหน เดี๋ยวพวกตนไปส่งให้ ปัทมาลุกหนี จิ๊กโก๋ยังตามมาวอแว เดี๋ยวที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องบู๊ แต่จะยอมให้ใครมาลวนลามเธอไม่ได้ พุ่งไปต่อยจิ๊กโก๋ แต่มันไวกว่า ต่อยสวนเขาหงายเงิบ แล้วพวกมันสองคนย่างสามขุมเข้ามาหาปัทมา ประพลเพิ่งขับรถกลับจากส่งปณิตาที่บ้าน ผ่านมาเห็นพอดี ลงไปจัดการจิ๊กโก๋สองคนแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง แล้วบอกทั้งคู่ให้รีบไป ก่อนพวกนั้นจะกลับมาอีก จากนั้นเดินไปโบกเรียกรถแท็กซี่ให้ เดี๋ยวสายหน้ากลับรถเมล์เองสะดวกกว่า ประพลมองออกว่าไม่มีเงินจึงหยิบเงินให้ เอาไป แล้ววันหลังก็ระวังตัวหน่อย ส่วนแฟนนายก็อย่าแต่งตัวล่อเสือล่อตะเข้ให้มากนักปัทมายังไม่ทันได้อธิบายว่าไม่ได้เป็นแฟนกับเดี่ยว ประพลรีบตัดบทเสียก่อนไล่ให้ทั้งคู่ไปกันได้แล้ว จากนั้นเขากลับไปขึ้นรถขับออกไป ปัทมามองตามประทับใจในความหล่อและความเป็นสุภาพบุรุษของเขา ระหว่างนั่งแท็กซี่กลับบ้าน ปัทมาซักเดี่ยวเป็นการใหญ่ว่าประพลเป็นใคร ทำไมถึงได้รู้จักกัน เขาเล่าว่าประพลเป็นเจ้าของค่ายเพลงที่เขากับพวกไปออดิชั่น แต่ไม่ผ่านเพราะประพลไม่ชอบหน้าปานตะวัน ชนิดหน้ายังไม่แล เธอโพร่งขึ้นว่าดีใจจัง เดี๋ยวงงดีใจทำไม เสียดายจะแย่มากกว่า ก็มีคนไม่ชอบพี่ปานบ้างไง เผื่อบางทีเขาอาจจะชอบฉัน ดูอย่างวันนี้สิ ปัดว่าเป็นพรหมลิขิตนะ จู่ๆก็ได้มาเจอ ได้มาช่วยปัดไว้ เพ้อเจ้อ เดี่ยวส่ายหน้าเพลียใจกับความคิดของปัทมาปานตะวันตกใจมากเมื่อรู้จากเดี่ยวว่าน้องไปเสนอตัวให้ทวีศักดิ์ถึงบ่อนเมื่อคืน จึงต่อว่าว่าทำไมถึงคิดอะไรตื้นๆแบบนั้น โชคดีที่เขายังไม่ได้ทำอะไร ปัทมาปรี๊ดแตกทันที นี่พี่กำลังจะบอกว่าพี่ดีกว่า เขาอยากได้พี่ใช่ไหม งั้นพี่ก็ทำเลยสิ ช้าอยู่ทำไม เรายังมีเวลาปัด พี่คิดว่าพี่จะหาตังค์เยอะขนาดนั้นได้จริงหรอ พี่ไม่รู้แต่ถ้าจำเป็นนั่นคงเป็นทางเลือกสุดท้าย แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และคนที่ทำแบบนั้นต้องคือพี่ไม่ใช่ปัด ปานตะวันมองปัทมาก่อนเดินจากไป เธอตะโกนไล่หลัง ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาให้จำไว้เลยว่าเป็นความผิดพี่ ที่ค่ายเพลงของอานนท์ ประพลนั่งรอปานตะวันตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เห็นแม้เงา เริ่มหงุดหงิดที่เธอขัดคำสั่งเขาที่ให้ลาออกจากเล้าแล้ว มาพบเขาที่นี่ รออยู่นานสองนาน สุดท้ายทนไม่ไหว จะไปหาเธอด้วยตนเอง เปิดประตูห้องออกไปเจออานนท์เดินสวนมาพอดี ฝ่ายหลังร้องทักทาย แต่เขาไม่สนใจเดินลิ่วไปเลย ปณิตาที่เดินมาจากอีกทางหนึ่ง เห็นสีหน้าบอกบุญไม่รับของประพล เขาไปถามอานนท์ว่าประพลไปอารมณ์เสียที่ไหนมา เขาส่ายหน้าไม่รู้เหมือนกัน เธอต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น รีบเดินตามประพลไป ด้วยความรักที่มีให้ปานตะวันทำให้ตั้มตัดสินใจไปชกมวยที่ลานมวยเถื่อนเพื่อหาเงินเอาไปจ่ายหนี้ให้ทวีศักดิ์เพราะไม่ต้องการให้เธอเอาตัวไปแลกกับหนี้ก้อนนั้นโดยมีเดี่ยวตามไปเป็นพี่เลี้ยงคู่ชกคนแรกของตั้มวางเดิมพันไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใครชนะรับเงินไปทั้งหมดตั้มไม่ทำให้เดี่ยวผิดหวังชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้อย่างไม่ยากเมื่อได้เงินมาตั้มฝากให้เดี่ยวเป็นคนถือเงินไว้